เขาเดลิปัสเราจะขอเปลี่ยนเปลียนไหมเข้าเดลิปัสคองเก็บบาลเาจะขอเปี่ยนเปลียนไหมคองเก็บบาลคองมูเป็นนิ่งเราจะขอเปลี่ยนเปลียนไหมคองมูเป็นนิ่งคององบันตลเราจะขอเปลี่ยนเปลียนไหมคององบันตล ไคเดอกวดนาเขเปลยนเบี้ยวแม่ไเดอกวดคัดเดลันติกน่าจะเขาเปลี่นเบียวแม่ัดเดลันติกคงเดลอมปัดนาะเขาเปลี่ยนเบียวแม่คงเดลมปัดชาท่าเดเลตตานเข้าเปเดดลี่ยน,นเบียดดวแม่ชาทา,ดดาเ,าเาทาดเลดตตา chết để mà sắc, nó tôi học biểu biểu mấy? chết để mà sắc, chết để chín ta, nó tôi học biểu biểu mẹ chết để chín ta, tại để có số, nào tôi học biểu biểu mẹ tại để có số, tha để ban ngôn, nào tôi học biểu biểu mấy? tha để ban ngôn.